วันที่ 1 กันยา ปี 64 โครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำพงศธรซอยวิวคอนโดนะฮะ ก็น่าจะแล้วเสร็จแล้วมีการเทปูนทับ ท่อ ระบายน้ำนี่ฝาระบายน้ำนะฮะ ด้านนี้มีการแถมนะฮะความยาวนี่ ก็น่าจะเกินกำหนด แถมให้ ผู้รับเหมาใจดีฮะ แต่ยางมะตอย ไม่รู้จะลาดทำไม <laughs> ถ้าลาดอย่างนี้ไม่ต้องลาดดีกว่า <laughs> นะ ตรงนี้ ดูความหนาของท่อ แนวท่อระบายน้ำยังดูยากฮะเดี๋ยวต้องไปวัดตรงนู้นนะมีที่วัด นะ นี่ครับ อ่ะตรงนี้วัดได้ฮะ นี่ฮะ ประมาณ13 เซนนะ โดยประมาณนะ ตรงนี้เลยอ่ะ ตรงนี้ก็13เซนนะนี่ครับ13เซนนะ ไปเรื่อยๆครับ แนวท่อตรงนี้นะมีการ เดินท่อด้านในฮะด้านล่างเชื่อมจากท่อเมนตรงนี้ไปยังท่อระบายน้ำเก่าตรงนั้นซึ่ง เจ้าของที่ก็เทเขาสร้างปลูกทับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลำรางสาธารณะหรือเปล่านะ ตรงนี้ชาวบ้านร้องไปแล้วนะ แต่ก็ไม่มีการตอบรับนะ เนี่ย มีการล้อมรั้วนะ อ่ะลองวัดความหนาตรงนี้อีกที หนาเท่าไหร่ดูสิ ประมาณ13นะ ไม่ถึง15นะ ประมาณ13ด้านนี้ด้านสุด ท่อระบายน้ำมันจะอยู่บริเวณด้านนี้มีการสร้างถนนด้วยนะ ผมทำหนังสือถึงทองม้วนแล้วนะขอเป็นผู้สังเกตการณ์นะยังไม่มีการตอบรับนะ ถนนนี้ยาวประมาณสัก 50-60 เมตร ที่มีเส้นสีเหลืองๆทั้งสองข้างทางนะ นี่แนวท่อระบายน้ำมาจากตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ วิ่ง ชิดขอบกำแพงมาด้านนี้นะ อ๋อมีด้านนี้ด้วยนะ สีเหลือง เดี๋ยวเอาดูท่อระบายน้ำก่อน นะ ก็มาบรรจบตรงนี้ฮะมีการเชื่อม ท่อระบายน้ำที่อยู่บริเวณด้านหลังบ้านชาวบ้านให้ด้วยนะฮะ จบที่ด้านนี้ไปดู ถนนนี่สร้างถึงไหนฮะนี่น้องหมาฝากรอยเท้าไว้ฮะ <laughs> ประจำฮะ สุดแค่นี้หรือเปล่า สุดแค่นี้นะฮะ นี่ฮะ สุดแค่นี้ครับ เดี๋ยวเดินไปดูแยกขวามือฮะ มันเป็นถนนโครงการอะไรไม่มีป้ายบอก เดี๋ยวต้องถามทองม้วนนะ นายกอบต.สมอแขอำเภอเมืองพิษณุโลก ดูถนนด้านนี้ครับ ผมว่าก็ดีนะ เดิมมันเป็นดินน่ะ <laughs> ชาวบ้านเดินทางลำบาก ก็ดีฮะโครงการถนนลักษณะนี้ก็โอเคฮะ นี่ครับ มาเชื่อมสุดตรงนี้ฮะ ผมว่าหลักเป็น100 เมตรนะถนนเส้นนี้ เป็นรูปตัว L ตัว T ฮะ รูปตัว T ความหนาต้องขุดดูนะ ลองขุดดูฮะ จะได้รู้ฮะว่า กี่เซนนะ ดูเหมือนจะสุดแล้วนะ ฮะ จิ้มเข้าไปได้แล้วนะก็วัดเลยครับ ประมาณ15เซนนะฮะ15เซนนะอีกทีฮะประมาณนะ นี่ครับ เดินกลับไปฮะเดี๋ยวค่อยถ่ายภาพนิ่งฮะเพราะจะต้องประกอบ รายงานแจ้งให้กับอบต.ด้วย นะ